ชาไทยนะ
ชาไทยใช่ไหม
อ่า
หมูชาไทยได้
เห็นเขากินกันหวานแหววดิ เป็นแบบ
โอ้ยเปิดสนุกยังเปิดจอไปบันกูมาเปิดเบียร์กับแกบางไงเนี่ย
จอดไหน
โอ้ยลงโกงหนังนะ
ปวดกระชมพู กบน้ำเงินอยู่
หลอกหลอกฮอตจะหลอก
ตุ้งเขาแบบเป็นเนี่ยคนน่ะ
คุณเล่นหรือเปล่า
หัวขาวไปหนึ่งที
เบาได้เบาเด้อบิ๊กเอ้ยเบาได้เบาเด้อ
หนีขาวไปหนึ่งเอ้ย
โอ้ยหนีขาว
เกือบขาวเป็ด จ่าเสียดลงพร้อมแล้ว
แทงอย่างนั้นนะแม่นแม่นบอกให้ลงมาเนี่ยนะไอ้สองเขารับเปิด เอ บี ให้ก็ไม่เอา
เออใจเย็นได้ลงตื่นเท่ละ
เดี๋ยวเจอแน่
อุ่นเครื่องมาแม่มวยอุ่นเครื่องมีตายห้าตัว
มันต้องอุ่นเครื่องก่อนอีก
ขี่รถมาหอดหัวตัวนี้แหละ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมึงไง
สู่ว่าได้ที่เราดิสู่ธรรมชาติว่าได้เราเจอไอ้ สมุทรสอน ไอ้นี่ก็สู่ธรรมชาติแค่ธรรมชาติ
ช่างไปว่า
แม่รู้ดิ เจ้ารู้ดีครับ
ทำใจก็เฮ็ดได้สู่ธรรมชาติไม่ได้หรอกเจ้า
เจ้าธรรมชาติเนาะลูกพี่เนาะ
ถือสอบแม่นะแกน สามสี่ เอา
โอ้แม่ก็ไปเตะดับไปกินว่าท่านโอ้ โอ้แห้งคนละ
ไม่นี่บอก ไปบอสอบ
โอ้ยแห้งคนนี้ชีวิตเปลี่ยนทางเลย
ยังดีโชว์ไอ้ยุ่น
อืมดีแล้วยาย
ได้วะ
งั้นใช่ ถ้าว่าไม่ลงไปมึงตายเลยนั่นน่ะเมื่อกี้เนี่ย เห็นปะล่ะ
โอ้ยเตะดำไปกินซะหางโอ้ยเตะ
เตะแรง
ไอเดือนนึงเด้อ มานี้แบบนี้
จอว่าจะยุ่น
ธรรมศาสตร์ยังพี่น้องว่าล่ะลูกนะ
โอ้โหพอดีเลยเหลี่ยมลูกโอ้ลูกนี้ก็งาม
ไก่อยู่ข้างล่างที่ระเบิด สมบูรณ์ด้วยนะ
ธรรมศาสตร์ลูกขี่แบบนี้
ถึงสมบูรณ์นะพี่
เออ
กับหนึ่งบอก
เออ
เปิดชมพู่สู่
จ้าคุณเจ้ายังเราว่าที่ตัวอยู่ทั้งใจ
เปิดชมพู่สู่
เปิดทำไม
เปิดชมพู่สู่เลย
จะได้ว่ายังสัว
นั่นแหละเออตั้งแต่ต้องต้องต้องอยู่แล้ว นาย นี่
เออ
มันเอ๊ะที่ปืนสู้เลยไหม
เอาไป
มันยิงปืนมาทางมาแล้วแม่นะกะ
ลงลงคุยอะไรบอกอยู่
น้ำเงินน่ะนี่น้ำเงินก่อนกินแดงต่อติดตัวน่ะ ทางออกกลางหูตัวน่ะ
ไม่นี่ต้องต้องมีแต่สี่เม็ดไม่เนี่ย
โอ้มีเนาะ
ต้องมีแต่สี่เม็ด
ต้องมึงคอยมึงกลางหูแค่ลงน่ะ
อ๋อมันรอ้ได้อ๋อมันรอ
โอ ว่าแล้วมันสิพลาด
มัน
ได้
ว่ะ
มันก็ไม่แน่เสมอไปใช่ไหมยุ่น
อ๋อมันรอได้
มันก็เป็นข่อยเป็นแน่ไว้ให้หมดรุ่น
มาสองเนาะ
ลูกตรงๆนั่นน่ะ
สองแล้วหนึ่ง
บ่ต้องได้ดัน
โอ้โห ยุ่นเลย
พอดีเป๊ะเลย
พอดีเลยกินชมพูดินแดงต่อเลย
หมายพอดี
โอ้ยยุ่นเลยยุ่น
กลับหนึ่งไปแล้วกินแดงมาหนึ่ง
กินแดงกินชมพู
ปิงนี่ท่านเลยปิงนี่เลย ต้นกูกัดป่าเดียวท่านกัดร้อยหนึ่งท่านลูกพี่ท่าน
ไปขี่รถอ้อมบ้านอยู่กับเมีย
ก็เพื่อจะป่าป่าหนองได้มากัดกับป่าอีก
กับหนึ่ง
ผู้ใด
ปิงนี่
สื่อแท้ โอ้ย
เอิ้นใส่กูมันฉีดยางอยู่ป่าเอิ้นใส่กูมันอยู่ข้างบนบ้าน นี่เราเอิ้นใส่กูที่บอก ปิงนี่
ลองไป
มันกัดแล้วบ่
ฮะ
กัดแล้วบ่
บ่ แต่ว่ามันเป็น
เอาขาวเปี้ยสมัยเนี่ย
กัดกับป่าเขาหน้า
เอากลับหนึ่งดิ
หิว
บอลแล้วยีลาก
หิวด้วยแหละลากตัวโพด
บ่ครับ
ใคร
บ่ครับ
อาจารย์กูมาแล้วเหรอ
ของแท้
โอ้ย
ตามให้ลงเราเด้อ บอกให้ลง
ใส่มาเบิ่งเอาเด้อนางโกโจแล้วเด้อ
เดินคิวมาแล้ว
โอ้ยเจอกันมาห้างเลยเนาะ ไอ้เนี่ยกูคือนั่งแล้วบ่เนี่ย
ฮะ
คือนั่งสิแล้วบ่เนี่ย
รออาจารย์มาตั้งนานแล้วไม่มาจะมาจะแทงตั้งแต่เช้าแล้วเขาไม่ยอมไม่ยอมมาสักที
ติดงานอยู่ เออเปล่า
สองสองอ๋ออย่าแดงแห้งหลายจอด
โอ้ยมึงก่อ
ฉีดยาฆ่าหญ้าหลายแล้ว
หน้าเส้นนะมึงอย่าเนี่ย
ไม่ฉีดยาฆ่าหญ้าหลายแล้วตัวกันนั่นน่ะ
<coughs> กับสอง
ยาฆ่าหญ้าถือสายตาไม่ค่อยดีเลย
ด้วย
มันนี่ตีสอบลงนี่พี่
เอ๊ะเอาสมพูอยู่นะลงนะ
อี
อหย่างเราบ่เนี่ย
วางสนุกไป
บิ๊กก็บ่เฮ็ดบิ๊ก
เดี๋ยวผมเฮ็ด
เดี๋ยวก็เฮ็ดมันบ่โอ้ย โอ้ขนมนี่ฮอตสอบคุณนี่
พี่พี่พี่ พี่เต้
เอ๊ะ
นี่แรกผมว่า
ทางนี้
เจอแน่เลยกู
ใส่มา
ว้าว
สอน
สนุกอ่ะ
ยก
โอ้โหกัดวางขึ้นแน่เลยวะ
เห็น
แต่
เกี่ยว
แหมเมื่อเช้านี้อาจารย์มาอยากเจอกับอาจารย์ทั้งหน่อยนะโอ้ยไม่มีใครที่สองคนมันไม่มันแล้ว
เต็มมาก
น้าป้อมก็ไม่ยอมมาอยู่บ้านว่างๆนะเห็นเดินหยิบนู่นหยิบนี่
ย่านละสิ นี่แหละเทพชัยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปไป
มึงจะสวยปะนั้น
ให้ถึง
โอ้โหเป็นรอดได้ไงวะ อัดว่าเป็นรอดได้ไงกุ้ง
ก็รอดแล้วพี่รูก็เลยเวลา เพียงแต่มันไม่เตะน้ำเงินเตะน้ำเงินก็ไม่แน่
โอ้โหมันเทศอะไรดิ
ไอ้หน้าด้าน
บ่อายเนาะ
ไม่อายเลยไอ้หน้าด้าน
เออต้องมาพี่ จะแก้ง่ายอยู่ตัวน่ะ
เบาคนเราแก้ง่ายนะ
กูก็ว่าง่ายสำหรับพวกมึงอะแหละลูกเนี้ย อาจารย์กูก็ว่าง่ายอาจารย์กูแทงก็ยังโดนเลยนะ
โอ้ย
โลวะซื้อโลอีกวะ
สี่เป็นหก
ดีไม่ดีอาจารย์กูแทงลงด้วยซ้ำมันน่ะนะ
เดี๋ยวไปเอาปลามาใส่อีก
อย่าไปตะบดถึงให้เนาะ
เดี๋ยวมาเนี้ยไปกินนะ
เป๊ะเลย เต็มลูกเลย
โลบ่มีเปล่า
ไม่ชิดดัง
นี่นี่เราสองโลแล้ว
โอ้ย
บอกแล้วสิบ่ถึงว่ะ
บอกเคลียร์มันเคลียร์น้ำเงินก่อน
แม้ไม่เขียวก็ไม่ถึง
เฮ้ย
ไอ้หน้าด้าน ไอ้นั่นก็หน้าด้านเลยเปิด
บอกกันว่าแม้ไม่เขียวก็ไม่ถึงกูเบิ่งเลยดิ เอาอีกทีเบิ่งแล้ว
ฮะมันจะเปิดชมพูไอ้หน้าด้าน
ไว้ก่อนขังไว้ก่อนเดี๋ยวป่าทางในก่อนนะ
มีการ
เอออุ้ย
มีการหน้าด้านจะเปิดชมพูอีก
เกือบเนาะ นี่ก็เบิดแล้ว
ไอ้สอนก็ไม่น่าบอกเลยมึง
เปิดแล้วนะ
เบิดแล้วเนี่ย มาสองเลยสองสามสี่
อ่า โอ้เกิน
พอดีแหละ
ซื้อมาถิ่มไม่ได้หลายนี่เนาะ เด็กน้อยมันซื้อมันมันซื้อเรื่อยมันบูดบ่เน่าอ่ะ
ประกาศอย่างประกาศ
มากันน่ะเออปีหน้าให้หลายนี่น่ะ
งานที่ไหน
โอ้ยเลี้ยงเลยลุงขังใส่บ่อปูนนะ
เยี่ยม สาม
ไปประมาณยุ่นเสียวะเนี่ย
เสียแล้ว
ซื้อเลยแหละ
เอามีหนีไปได้เลย
โอ้โหเกิน
เอองามอ่ะ
ชิงไว้
ก็บอกกูเห็นแทงตั้งหลายเม็ดมันเปลี่ยนให้ตั้งหลายเที่ยว
แต้มหายเด้เราแก้สนุก
เริ่มหายวะเนี่ย
เขาเพิ่งแทงช็อกอีกนะ
บ่แม่นหมายถึงนับ
ได้ได้ซีแล้วเนี่ยตอนเนี้ยได้ซีแล้วเนี่ย
มึงได้สี่เม็ดแล้ว
ถึงวะเนี่ย
ยุ่นว่า
เจ็ดนะ
เออเขาบ่ถึงบอก
ยังว่าบ้าสวน เจ็ด
พูดนะ
เขาไม่ว่าบ้า
ไม่ทีแรกทีแรกเห็นไอ้ยุ่นมาหลาย
ที่แรกบ่มีอย่างนะ
เม็ดไง
ย้อนช็อกลูกเดียวเลยแหละ
ระบอกรุ่นนะ
ย้อนซอกอีกแล้ว
ถือ
เนาะถึงซ